สวัสดีครับผม ARTY DIY นะครับกลับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปครับวันนี้นะผมอยู่กับตัวนี้เลยครับพัดลม blower นะฮะตัวนี้เป็นแบบ jet blower นะฮะผมก็แกะออกจากซองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็บอกก่อนนะสั่งไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่เหมือนกันนะครับของก็มาส่งตั้งแต่ประมาณช่วงหลังปีใหม่แหละเพิ่งว่างนำมาแกะให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราแกะกันมาดูเลยแน่นอนครับตัวนี้เป็นรูปทรงที่คุณคุ้นเคยเลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปนี้ผมจะไปไวๆนะฮะโอเคครับพัดลมแบบนี้นะฮะก็แน่นอนแล้วครับหลายๆคนก็เคยใช้มันอยู่แล้วนะครับหลายๆคนก็รู้ถึงประสิทธิภาพของมันเป็นอย่างดีนะฮะเนื่องจากตัวนี้นะฮะจะให้พลังลมที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องวัสดุกันก่อนนะครับแน่นอนครับตัวนี้วัสดุนะถึงแม้จะเป็นตัวราคาถูกนะแต่วัสดุก็ให้มาเป็นแบบ พี เอ หก จี เอฟ สามสิบ นะครับทำเป็นเล่นไปนี่ลองดูนะมันจะมีเหมือนเส้นใยไฟเบอร์อยู่ด้านในมันจะเป็นด้านๆอย่างนี้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะเพียงแต่ว่าตัว grip ของเขานะฮะจะไม่มีตัวยาง ที พี ยู นะครับพูดง่ายๆทั้งตัวทั้งหมดของเขาเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็น ที พี ยู หรือว่า ที พี อี เลยนะครับตัว grip นะฮะออกแบบมามี texture ประมาณนี้เลยนะครับมีการซ้อร่องเป็นลวดลายต่างๆไว้ประมาณนี้เพื่อในการยึดเกาะได้ดีขึ้นเวลาที่มือเปียกชื้นนะครับส่วนด้านล่างนะครับตัวฐานใส่แบตเตอรี่ก็จะมีเป็นรูปแบบเหมือนลูกศรสามขีดตัวนี้เลื่อนไปด้านหน้าแบบนี้นะครับก็จะไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็คือไม่มี ที พี ยู เลยไม่มี ที พี อี เลยนะครับและส่วนในเรื่องของงานประกอบถามว่าในเมื่อมันเป็นราคาถูกแต่งานประกอบก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลยนะและตัวนี้ก็คือใช้แบตเตอรี่ MT ครับเป็นซ็อกเก็ต MT ทั่วไปได้เลยนะงานประกอบไม่มีอะไรหวือหวาครับแต่ว่าพูดถึงนะมันก็ไม่ได้อ้าไม่ได้ยากอะไรจนเกินไปนะก็มีแค่ด้านหน้าตรงนี้นิดหน่อยครับ ก็ถือว่ารับสภาพได้นะถ้าเทียบกับราคาที่ได้มานะอ่ะบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับราคาตัวนี้ได้มาเท่าไหร่แน่นอนครับผมได้มาหนึ่งร้อยทอนสิบเอ็ดบาทนั่นคือแปดสิบเก้าบาทครับถูกมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับงานประกอบสกรูทั้งหมดนะครับเนื่องจากเป็นตัวราคาถูกจะไม่ใช่น็อตที่เป็นหัว Torx หรือว่าหัวดาว ที สิบ นะครับจะเป็นตัวสี่แฉกธรรมดาแบบนี้เลยนะฮะก็ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรผมถือว่าตรงนี้มันก็ปกติครับส่วนด้านหลังนะฮะตัวรีดลมของเขาก็จะเป็นรูปแบบทรงประมาณนี้เลยนะครับเป็นพลาสติกธรรมดาไม่ได้มีอะไรหวือหวาเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ด้านในจะเป็นตัวใบพัดของเขาตัวมอเตอร์ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ธรรมดาแปรงถ่านนะครับไม่ใช่มอเตอร์ brushless นะฮะด้านหน้าตัวนี้นะครับก็จะมีลวดลายประมาณนี้เลยเหมือนเป็นลูกศรนะครับชี้ไปด้านหน้าก็ดูทันสมัยดีไม่ได้ดูขี้เหร่อะไรนะครับและนี่ก็คือด้านหน้าของเขาจะมีหัวปิดมอเตอร์เป็นรูปหัวกรวยจรวดแบบนี้นะครับหัวกรวยนะฮะหัวกรวยย้ำอีกทีเผื่อฟังไม่ชัดนะครับ <laughs> ก็จะเป็นรูปแบบหลักการอากาศพลศาสตร์ประมาณนั้นนะครับช่วยในการลู่ลมออกมานะฮะจะสังเกตดูด้านในจะมีสองสายดำกับแดงแน่นอนครับเป็นมอเตอร์แบบแปรงถ่านนั่นเองนะฮะแล้วก็ตอนที่ผมลองกดใช้เนี่ยมันมีกลิ่นของตัวแปรงถ่านที่ไหม้จากการเสียดสีเนี่ยตอน spark ตอนแรกนะครับอย่างชัดเจนเลยนะโอเคหลายๆท่านเอาไปใช้นะครับเมื่อเรากดไปกดมาเนี่ยอาจจะมีกลิ่นไหม้ของแปรงถ่านอย่าตกใจนะไม่ใช่มอเตอร์ไหม้นะครับมันเป็นกลิ่นแปรงถ่านนั่นเองนะครับประมาณนี้ อีกด้านหนึ่งก็ไม่มีอะไรครับเหมือนกันเลยแน่นอนครับตัวนี้เป็นแบบ โอ ดี เอ็ม เนาะ Original Design Manufacturer นะครับก็คือเป็นที่โรงงานเขาผลิตเอาไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใครจะนำมาขายก็ได้แล้วแต่นั่นเองนะครับก็ไม่แน่ใจว่าทางโรงงานเขาขายเองหรือเปล่านะครับก็ถือว่าราคาถูกมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราไปรับใน volume เยอะๆเนี่ยผมว่าตัวหนึ่งตกไม่น่าถึงห้าสิบบาทนะครับเพราะว่ากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วของพวกนี้นะฮะแต่มันต้องซื้อเป็น volume เยอะนะแล้วก็ต้องทำแบบว่า เอ็ม โอ ยู กับโรงงานเขาไม่ใช่ว่าใครดุ่มๆจะเข้าไปสั่งห้าร้อยตัวร้อยตัวเลยมันคงเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องมี เอ็ม โอ ยู กับเขาเขาถึงจะให้ราคาที่เราถูกเนาะประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ตัวสวิตช์นะฮะไม่สามารถเล่นระดับอะไรได้จะเป็นแบบกดติดปล่อยดับกดติดปล่อยดับแบบนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะเรื่องพลังลมเนี่ยผมว่ามันแรงอยู่แล้วล่ะแต่ผมอยากดูการกินกระแสเขาสักนิดนึงก่อนนะครับเนื่องจากผมไม่รู้นะว่ามอเตอร์กินกระแสมากน้อยแค่ไหนผมจะเล่นแบตเตอรี่ใหญ่ไว้ก่อนเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่นะครับพระเอกของผมในที่นี้คือ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ของทางเจียปู้นะครับเป็นซ็อกเก็ต MT ยี่สิบ เซลล์ ห้า ซี นะครับ สิบหก แอมป์ test จริงตอนนี้ที่ผม test ไปในช่องน่าจะอยู่ประมาณสักสิบสองกว่ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวเรามาลองวัดกระแสของเขากันสักหน่อยนะครับ ปั๊บโอเคแบตเตอรี่ไม่เต็มนะฮะมีอยู่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไฟมีประมาณ ยี่สิบจุดสามสาม โวลต์เดี๋ยวลองกดกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง ประมาณ สิบเอ็ด แอมป์กว่านะครับ หรือประมาณสักสองร้อยยี่สิบวัตต์โดยประมาณในตอนแรกที่กดไปนะแล้วก็เหมือนมี drop มานิดนึงอ้อพูดถึงเรื่อง drop นะตัวนี้เนื่องจากมันไม่ใช่มอเตอร์ brushless นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ได้มีตัววงจร อี เอส ซี เข้ามาตัว drop มอเตอร์นะครับถ้ามันจะ drop เนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวมอเตอร์เนี่ยมัน drop แรงของมันเองนะครับอันนี้ก็อธิบายให้ฟังไว้ก่อนประมาณนี้นะครับเพราะถ้าเป็นตัวมอเตอร์ brushless เนี่ยวงจร อี เอส ซี หรือว่าวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของเขาเนี่ยนะครับมันจะสั่งลดรอบมอเตอร์นะเมื่อเราใช้งานต่อเนื่องกดยาวๆสักระยะหนึ่งเพื่อป้องกันมอเตอร์ไหม้แล้วก็เพื่อป้องกันอะไรที่มันเกิดการร้อนจัดนะครับอันนั้นก็คือเป็นระบบ safety แต่สำหรับมอเตอร์แปรงถ่านแบบนี้นะฮะกดยาวๆแช่ต่อเนื่องถ้ารอบรถเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับว่ามอเตอร์เริ่มไม่ไหวเริ่มมีอาการร้อนจัดนะครับก็แนะนำว่าต้องพักนะเนื่องจากมันไม่ใช่มอเตอร์ brushless ที่จะทำงานต่อเนื่องยาวๆหนักๆได้นะครับก็อันนี้แจ้งไว้ให้ทราบนิดนึงครับ peak ไป สิบเอ็ด แอมป์กว่านะครับแล้วก็จะต่อเนื่องอยู่ที่ประมาณ ก็อยู่ราวๆนี้เลยนะครับประมาณสองร้อยกว่าวัตต์นะครับสิบเอ็ดแอมป์สิบแอมป์นิดๆสิบสองแอมป์มี peak ก็จะสวิงอยู่ประมาณนี้ครับแต่ว่าเอเวอเรสจริงๆก็น่าจะอยู่สักประมาณสิบเอ็ดแอมป์ครับ สองร้อยห้า วัตต์มีแน่นอนครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะใช้กับแบตเตอรี่แน่นอนครับถ้ามันวิ่งอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดแอมป์สิบสองแอมป์อย่างเงี้ยก็ควรจะต้องเป็นตัวประมาณนะครับสี่แอมป์อาวขึ้นไปนะครับแล้วก็ค่า C rate สมมติว่าสี่แอมป์ค่า C rate ห้า C สี่ ห้า ยี่สิบโอเคยังพอทนอยู่นะครับแต่มันก็วิ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวความจุแล้วนะความจุกระแสที่มันจ่ายได้นะครับใช้ต่อเนื่องจริงๆนะผมว่าเกินกว่านั้นดีกว่าครับสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ก็ได้แต่ถ้าไม่ได้ไม่ได้เลยถ้าเป็นเอ่อหนึ่ง หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ที่เป็น ห้า ซี แท้ๆผมว่าโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองแรงกดกับตัวกิโลกันแล้วกันนะครับว่าแรงทัชของเขาจะได้อยู่เท่าไหร่นะครับมาครับเดี๋ยวมาลองกันดูนะครับกับแรงกดของกิโลนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่โดยจะห่างประมาณนี้นะครับก็ประมาณสักสองข้อนิ้วของผมเนาะก็ประมาณสองนิ้วครับสองข้อนิ้วของผมนะโดยประมาณนะครับราวๆนี้หนึ่ง สอง ก็จะวิ่งอยู่ประมาณสามร้อยหกสิบกรัมจนถึงประมาณสามร้อยเก้าสิบกรัมนะครับแต่เฉลี่ยวิ่งจริงๆเนี่ยที่เห็นเห็นเลยจะอยู่ประมาณสักสามร้อยหกสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบโดยประมาณนะครับอ่ะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีพีคไปสี่ร้อยนะครับครั้งที่สองเนี่ยแล้วก็เหมือนจะวิ่งวิ่งอยู่ประมาณสักสามร้อยแปดสิบสี่เท่าที่เห็นนะครับลองอีกครั้งครับครั้งที่สาม ราวๆสามร้อยแปดสิบครับก็อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าแรงกดที่ให้มาสำหรับตัวมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์ธรรมดาแบบนี้ผมว่าไม่ขี้เหร่นะอืมอย่าลืมมันไม่ใช่มอเตอร์ brushless ที่จะกินกระแสอะไรหนักหน่วงขนาดนั้นนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวมาสรุปกันเลยครับสั้นๆคลิปนี้นะก็คือตัวนี้นะครับข้อดีเป็นมอเตอร์แปรงถ่านนะครับทำให้มันไม่ได้กินกระแสมากสังเกตดูว่าเราใช้แค่ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสอง แอมป์ peak ไปประมาณ สิบห้า แอมป์ในบางช่วงก็ไม่น่าจะ peak บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่เป็น สี่ แอมป์ อาวร์ นะครับหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับค่า C rate ห้า C น่าจะเพียงพอนะครับถ้าเป็น สาม ซี สี่ สามสิบสอง ผมว่ามันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปน่าจะแบตเสื่อมไวนะครับเพราะว่าแบตจะร้อนนะฮะเพราะว่ามัน มันจะกินรู้สึกเหมือนจะ full load อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สี่ แอมป์ ที่ ห้า ซี สามารถใช้ได้ครับนะก็โอเคแบตเตอรี่ในพวกนี้ที่ใช้ได้ทั่วไปเนี่ยผมว่า ห้า ซี มีเยอะๆนะก็ลองเลือกใช้ตามความเหมาะสมกันแล้วกันนะครับแต่กลับกันถ้าตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ สี่ แอมป์ไม่น่าพอนะครับอาจจะต้องมีความจุมากกว่านั้น หรือค่า C rate อาจจะต้องเพิ่มเป็น สิบ ซี ขึ้นไปนะครับถึงจะใช้ได้นะเพราะว่าถ้าเป็น brushless เนี่ยจะกินกระแสมากกว่านี้อีกสักหนึ่งเท่าตัวอย่างแน่นอนครับแต่ในเมื่อข้อดีนะครับมันแรงก็แน่นอนครับมันต้องแลกมากับพลังงานที่มันจ่ายมากขึ้นมันถึงแรงได้ขนาดนั้นนะครับส่วนตัวนี้นะครับข้อเสียเลยก็คือเป็นมอเตอร์แปรงถ่านใช้สักระยะหนึ่งนะครับแปรงถ่านสึกเนี่ยแน่นอนครับมันก็อาจจะทำให้รอบลดความเร็วลดนะครับความแรงลดนะฮะแล้วก็อาจจะใช้งานได้ไม่ยาวนานเท่าไหร่นะครับแต่พูดถึงเรื่องราคาในราคาแค่ แปดสิบเก้า บาท ผมว่าแค่ body ก็คุ้มแล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆคุณใช้จนพังคุณเก็บใบพัดคุณเก็บตัวโครงตัวนี้เอาไว้นะครับเอาไว้ modify กับตัวอื่นได้นะอันนี้ก็ถือว่าเหมือนเราซื้ออะไรนั่นแหละครับ แปดสิบเก้า บาทอย่าคิดมากถ้าคุณต้องการซื้อมาแค่เป่าฝุ่นเล็กๆน้อยๆเป่าใบไม้เป่าน้ำเล็กๆน้อยๆหรือคุณจะเอามาทำเป็นไดร์เป่าผมก็ได้นะครับพกพาไปนอกสถานที่ฝากไว้ครับในราคานี้ แปดสิบเก้า บาท ผมว่าให้มองว่าซื้อโครงดีกว่านะครับถ้าใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวพิกัดการสั่งซื้อแน่นอนครับใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับฝากไว้อีกหนึ่งตัวเครื่องมือช่างราคาถูกที่สามารถใช้งานได้จริงแต่ทนไหมอยู่ที่การใช้งานแต่ละท่านครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ